3 สินค้าแบรนด์เนมน่าสนใจ ซื้อง่ายขายคล่อง อยู่ที่ไหนก็ขายได้ค่ะ Hola สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่กับโมสนะคะ และนี่ก็คือช่อง Catzilla Most ค่ะ วันนี้โมสจะมาแนะนำ 3 สินค้าแบรนด์เนมสำหรับมือใหม่ที่ยังไม่รู้ว่าจะลงทุนกับอะไรในแบรนด์เนมดีนะคะสำหรับสินค้าที่โมสเลือกมา 3 ชิ้นนี้นะคะ บอกได้เลยว่าเป็นสินค้าที่น่าลงทุนแล้วก็น่าสนใจมากๆ เพราะว่าคุณสามารถซื้อง่ายขายคล่องนะคะ อยู่ที่ไหนในโลกก็สามารถขายได้ เพราะว่าเป็นสินค้าที่ค่อนข้างจะสากลค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะไปฟังกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามเป็นเพื่อนกันไว้ก่อนนะกับช่อง Catzilla Most เนี่ยเพราะว่าโมสจะมาแบ่งปันเรื่องราวเกี่ยวกับแบรนด์เนมข่าวสารทุกอย่างมาอัปเดตให้เพื่อที่คุณจะได้ไม่ตัดสินใจพลาดเกี่ยวกับการซื้อแบรนด์เนมค่ะ อย่างแรกเลยนะคะก็ต้องเป็นกระเป๋าแบรนด์เนมนะคะอันนี้จะเหมาะสำหรับมือใหม่มากๆนะคะเพราะว่าจะสามารถมีตัวเลือกให้คุณได้เลือกมากมายนะคะมีราคาหลายหลักเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่หลักพันขึ้นไปจนหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านก็มีให้เลือก แล้วแต่ว่าคุณพร้อมที่จะซื้อพร้อมที่จะลงทุนกับตัวแบรนด์เนมกระเป๋าแบรนด์เนมที่เป็นกระเป๋าแบรนด์เนมที่อยู่ในระดับไหนค่ะ แต่ว่าใครที่ประสบการณ์ยังน้อยเนี่ยโมสก็แนะนำว่าลองเลือกที่มันแบบ play safe ดูก็ได้อย่างเช่นแบรนด์ที่เป็น Hermes นะคะแล้วก็แบรนด์ Chanel นะรุ่นคลาสสิกต่างๆเนี่ยก็จะสามารถทำให้คุณเนี่ยซื้อง่ายขายคล่องอยู่ที่ไหนในโลกเนี่ยก็สามารถเอาเข้าไปขายได้เลย แม้กระทั่งในร้านที่รับจำนำในฝั่งยุโรปเนี่ยเขาก็รับกระเป๋าแบรนด์เนมรุ่นที่เป็นรุ่นคลาสสิกพวกนี้ด้วยค่ะ ส่วนใครที่อยากจะลงทุนแบบจริงจังนะคะก็ให้คำแนะนำว่าคุณสามารถลงทุนกับกระเป๋าพวกกระเป๋าแบรนด์เนมได้นะคะแต่ว่าคุณอาจจะต้องศึกษานะคะมีประสบการณ์เพิ่มเติมนะคะเพราะว่ากระเป๋าที่เป็นกระเป๋าแบรนด์เนมถ้าคุณไม่ได้ซื้อตรงจากช็อปนะคะอาจจะต้องมีการตรวจหลาย
Okay.
ๆ อย่างค่ะไม่ว่าจะเป็นสภาพของกระเป๋านะคะกระเป๋าเป็นของแท้หรือของปลอมนะคะก็จะต้องมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะค่ะเพราะฉะนั้นอาจจะต้องสะสมประสบการณ์นะคะใครที่เป็นมือใหม่ก็ลองดูค่ะ ซื้อกระเป๋ามาใช้งานเลือกรุ่นที่เป็นคลาสสิกนะคะเวลาที่เราเดินทางหรือมีเหตุจำเป็นอะไรเนี่ยเราก็จะสามารถนำกระเป๋าของเราไปขายแลกเปลี่ยนเป็นเงินได้ทันทีค่ะ และสินค้าแบรนด์เนมอย่างที่2นะคะนั่นก็คือนาฬิกานั่นเอง นาฬิกาเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นของที่หนุ่มๆเนี่ยถูกตาต้องใจกันเป็นอย่างมากนะคะเนื่องจากว่ามันสามารถใช้งานได้จริงนะคะแล้วก็ในช่วงปีที่ผ่านมานี้เนี่ยต้องบอกว่ามีการปั่นราคากันแบบโอ้โหสุดสวิงริงโก้มากๆนะคะทุกคนเพราะว่าราคาขึ้นมาเนี่ยเป็น 7-8 เท่าเลยก็ว่าได้นะในช่วงปีที่ผ่านมาแค่ปี 2 ปีเท่านั้นเองนะคะเป็นการที่หลายคนเนี่ยเห็นช่องทางว่านาฬิกาเนี่ยมันสามารถลงทุนได้นะคะแล้วก็มีนักลงทุนเนี่ยเข้ามาลงทุนในตัวของนาฬิกาแบรนด์เนมเยอะขึ้นด้วยค่ะถ้าถามว่าทำไมนาฬิกาแบรนด์เนมถึงได้รับความนิยมมากในการลงทุนในหมวดของแบรนด์เนมนะคะก็คือ 1 เลยชิ้นเล็กนะคะสามารถพกพาได้ง่าย เวลาที่คุณเดินทางไปต่างประเทศก็สามารถใส่ติดข้อมือนะคะออกเดินทางไปต่างประเทศได้เลย ถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินใดๆนะคะก็สามารถถอดแล้วก็ขายที่โรงรับจำนำหรือว่าร้านที่รับซื้อนาฬิกาได้เลยเช่นเดียวกัน ร้านเพชรร้านทองส่วนใหญ่ก็รับด้วยในฝั่งยุโรปค่ะ ด้วยความที่มันเป็นสากลมากๆนะคะทำให้ราคาเนี่ยพุ่งสูงขึ้นสุดๆเลยนะ
Okay.
แล้วนอกจากนั้นก็ยังมีหลายรุ่นที่เป็นรุ่นหายาก ยิ่ง rare ยิ่งราคาสูงด้วย แต่สำหรับมือใหม่เนี่ยที่ยังไม่มีความรู้มากเกี่ยวกับนาฬิกาแบรนด์เนมโมสก็แนะนำให้ลองดู 2 แบรนด์ชื่อดังแบรนด์นี้ไปก่อนค่ะ ก็คือ Rolex นะคะแล้วก็ Patek Philippe นะคะก็จะเป็น 2 แบรนด์ที่โมสแนะนำว่าให้ลองเป็นแบรนด์แรกๆก่อน ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับรุ่นต่างๆ แบรนด์ต่างก็เลือกเป็นแบรนด์พื้นฐานไปก่อนนะคะเผื่อว่าคุณได้ใช้งานด้วย แล้วก็วันหนึ่งที่อยากจะทำกำไรเนี่ยก็สามารถทำกำไรได้แน่นอนด้วยค่ะ ส่วนสินค้าแบรนด์เนมอย่างที่ 3 นะคะที่สามารถซื้อง่ายขายคล่องนะคะนั่นก็คือ high jewelry นั่นเอง หรือว่าบางคนก็เรียกว่า fine jewelry นะคะตัว fine jewelry เนี่ยจะต่างกับตัวที่เป็นเหมือน fashion jewelry อย่างไรบ้างนะตัว fashion jewelry เนี่ยก็จะเป็นเหมือนแบบก็ตามชื่อเลยนะคะเป็นแฟชั่นก็คือมาไวไปไวนะคะหมดคอลเลกชันก็มีเปลี่ยนแล้วนะแต่ว่าถ้าเป็น fine jewelry เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยแต่ละแบรนด์เขาก็จะมีแบรนด์ของเขาแล้วก็มีตัวที่เป็น iconic ของแบรนด์เนี่ยประมาณ 1-3 คอลเลกชันนะคะไม่ว่าคอลเลกชันกี่ซีซั่นจะผ่านไปตัว fine jewelry ตัวนี้จะยังคงอยู่นะคะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยราคาก็จะพุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากว่าตัววัสดุที่ใช้ทำเนี่ยนะคะจะเป็นทองแท้แล้วก็เพชรแท้ด้วยค่ะตัว Fine Jewelry นะคะจะสามารถสั่งเขาได้นะคะว่าอยากจะให้ตัดอยากจะให้ขยายเนี่ยก็จะมีบริการด้วยในบางแบรนด์นะอันนี้ต้องสอบถามดูนะคะ แล้วนอกจากนั้นค่ะมันยังมีความหมายในตัวมันเองอีกด้วยนะคะจะไม่ใช่แค่ Fashion Jewelry ที่มองรู้สึกว่าสวยน่าใส่นะคะแต่ว่าตัว Fine Jewelry เนี่ยแต่ละชิ้นแต่ละอย่างมีที่มาที่ไปบางชิ้นเนี่ยเป็นแบบรวมประวัติของแบรนด์เอาไว้นะคะในคอลเลกชันในแหวนวงเดียวเลยก็มีได้นะทุกคนลองหาดูว่าแบรนด์ไหนที่บ่งบอกความเป็นตัวคุณนะคะแล้วก็ลองไปถาม Fine Jewelry ดูได้เลย ถ้าถามว่าทำไมสินค้าหมวดนี้ถึงน่าสนใจนะโมสก็บอกได้เลยว่าอย่างแรกเนี่ยมันรักษาง่ายนะคะเนื่องจากว่ามันเป็นทองแท้เพชรแท้เนี่ยเราสามารถใส่ติดข้อมือใส่ติดคอใส่ติดนิ้วได้ตลอดเวลาเลยสำหรับตัวที่เป็น Fine Jewelry นะคะเครื่องประดับต่างๆนะใส่อาบน้ำได้ใส่ว่ายน้ำได้ไม่ต้องกังวลนะและยังสามารถส่งต่อให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานต่อๆไปก็ได้ด้วยนะคะแล้วนอกจากนั้นที่แน่นอนที่สุดเลยก็คือราคาขึ้นตลอดไปแน่นอน เนื่องจากว่ามันเป็นทองแท้เพชรแท้ เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาต่างๆเนี่ยมันก็จะไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวคอลเลกชันที่เป็นคอลเลกชันเก่าคอลเลกชันใหม่แล้ว ราคาก็จะสามารถขึ้นขยับไปได้เรื่อยๆนะคะเพราะว่าเป็นราคาตามราคาทองตลาดนะคะราคาเพชรตลาดนะคะแล้วก็บวกกับเป็นของแบรนด์เนมอีกด้วยทำให้เป็นการลงทุนที่เรียกได้ว่าซื้อง่ายขายคล่องแล้วก็อยู่ที่ไหนก็ขายได้ทั่วโลกค่ะโมสแนะนำให้คุณแชร์คลิปนี้เก็บไว้ก่อนได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นมือใหม่ที่เพิ่งเล่นแบรนด์เนมนะคะ เวลาที่จะซื้อของแบรนด์เนมสักหนึ่งอย่างให้เอาเกณฑ์เหล่านี้เนี่ยไปวัดดูก็ได้ค่ะว่ามันเข้าเกณฑ์หรือเปล่านะคะ อย่างน้อยซื้อมาชิ้นแรกถ้าเกิดว่าเราไม่ถูกใจไม่ได้ใช้เราก็ยังขายต่อได้แบบที่ไม่ขาดทุนเนาะ ถ้าใครชอบเรื่องราวเกี่ยวกับแบรนด์เนมแบบนี้นะคะโมสเอามาแชร์ให้นะคะที่เพจ Catzilla Most เพจนี้เลยนะคะก็กดติดตามกดเป็นเพื่อนกันไว้ได้นะเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารใดๆแล้วก็ทำให้คุณไม่ตัดสินใจพลาดเวลาซื้อของแบรนด์เนมค่ะวันนี้โมสต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย adios.